สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญเนื้อเงินในหลวงรเก้าแล่นเรือใบนะครับ จะเป็นกีฬาซีเกมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับเพื่อนๆ ช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ มาดูกัน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ แคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆกันได้เลยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไม ทำไมเราถึง ทำไมเราถึงอันนี้ไม่ได้ อ่า เห็นชัดแล้วนะเพื่อนๆ อยากดูภาพนานกดหยุดดูเองนะครับ ขยาย อ่า ขยายให้เห็นยิ่งกว่า ขยายให้เห็นชัดยิ่งกว่ากล้องจุลกล้องจุลทรรศน์เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ครบสามวิแล้วผมจะเลื่อนนะเพื่อนๆ อยากดูนานกดหยุดดูเอง ครบสามวิแล้วผมจะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน มาภาพต่อไป กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆกันได้เลยนะครับ ไปต่อครับ อ่า เป็นไงครับ เอาสุดๆเลยนะ สุดๆเลยนะ อ่า อันเดียวเดียวสิ อ่า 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 มันสู้ มันสู้นะครับ อันอื่นไม่เป็นนะครับ มา เป็นไงครับ ว้าว เห็นรายละเอียดชัดนะครับ ยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ซะอีก เรียกว่า เอ่อ ซีเกมนะครับ บางกอก หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นั่นเอง เหรียญซีเกมบางกอก หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เป็นไงเพื่อนๆเห็นชัดไหม อ่า ในหลวงทรงแล่นเรือใบมีใส่แว่นด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อชูชีพ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ เพื่อนๆ ช่องเนี้ยเราจะทำ YouTube ให้คลิปมันสั้นไม่ยาวเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ เพื่อนๆจะได้มีเวลาไปทำงานหารายได้พิเศษวันละร้อยเดือนละ สามพัน ปีละ สามหมื่นหกพัน จะได้มีเวลา อ่า อ่า แล้วก็จะได้มีเงินมาซื้อเหรียญนะครับ เทียบกับเหรียญสิบ บาท ว้าว กดหยุดดูภาพเอง แล้วก็แคปภาพได้เลย เทียบกับเหรียญสิบ บาทนะเพื่อนๆ เล็กแค่นี้เอง เห็นไหมครับ เล็กแค่นี้เอง เล็กแทบจะครึ่งหนึ่งของเหรียญสิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปที่ผมโหลดแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้ชมคลิปที่ผมโหลด เก้าโมงได้ดู เก้าโมง โหลดคลิป เก้าโมงได้ดู เก้าโมง โหลดคลิปบ่ายสามได้ดูบ่ายสาม โหลดคลิปสามทุ่มได้ดูสามทุ่ม โหลดโหลดคลิปเสร็จตีห้าได้ดูตีห้ากันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ bye bye สวัสดีครับไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆช่องนี้เน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะจ๊ะสามนาทีกว่าๆเท่านั้นเอง กดไปที่ใต้ช่อง YouTube นะครับ จะมีช่อง YouTube อยู่กดใต้กดที่ช่อง YouTube ใต้คลิป แล้วจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูเหรียญราคาแพงๆ หายาก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆไปแล้วนะ สามนาทีสามสิบห้าวิเท่านั้นเอง